ความรู้สึกครับ ต้องขออนุญาตได้นำเรียนนะครับทางท่าน
เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ผมมาเดินคนไม่เยอะขนาดนี้ครับ นักท่องเที่ยวทั่วโลกไม่เฉพาะพี่น้องชาวไทย
บายให้หน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชนเชียงราย พร้อมเที่ยวครับ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยค่ะ เปิด
แห่งนี้ครับ
ค่ะ
มาสดใส
โอ้โห
สร้างรอยยิ้มต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนนคร
มาเยือนจังหวัดเชียงราย ไม่ว่าจะเป็นทางในส่วนของสำนักงานการ
เข้าสู่เช้าวันใหม่ ให้สดใส สดชื่น รื่นพิรม
ตายด้วยสีดอกไม้ชื่อเพราะไม่จริตมานานทั่วหน้าไม่มีของดีใคร ด้วยบารมีของสมเด็จย่าประทานอาชีพผูกพันพืชดอกไม้ชนเผ่าสุขใจ ใต้บุญญาธิการ
ภาคส่วนนะครับ นั่นคือเชียงรายพร้อมเที่ยวครับนครเชียงรายนะครับ ในการงานใน
รัติการอันมืดมน
เอาเด็กดีและน้องนี่พี่ไปนะ ผู้ว่าบ้านอยู่ซ้าย ผู้ใดละเขาเป็นผู้สอน
เบ่งบานช่อสวรรค์ผู้คนยังดี ดังลากเอาแสงระวี สีทองกายทอดน้ำตา เราประชาเพื่อนพ้องน้องพี่ ธรรมชาติ
ต่อก็ได้
แล้วก็เอาอะไรอยู่